โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่สองในกลุ่ม K ครับอังกฤษจะเปิดเวมบลีย์รับการมาเยือนของลัตเวียนะครับอังกฤษออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการเปิดบ้านชนะแอลเบเนียมา สองศูนย์ ครับโทมัสทูเคิลเนี่ยประเดิมด้วยชัยชนะนัดแรกไปแล้วนะครับทีนี้ต้องดูการจัดทัพจะจัดแบบไหนนะครับแกนหลักก็พิกฟอร์ดแล้วก็แม่แบ็กซ้ายลุยส์เคลลี่นะที่แล้วยิงได้นะครับเดี๋ยวดูว่าจะลงต่อเนื่องหรือเปล่าครับมีคายวอลเกอร์แดนเบิร์นพวกคอนซ่านะครับตรงกลางนี่แคนไรส์อย่างเงี้ยครับตัวหลักแนวรุกจูดเบลลิงแฮมทีนี้ตัวริมเส้นเนี่ยอาจจะสลับมาใช้แอนโทนีกอร์ดอนแทนแรดฟอร์ดบ้างนะครับแล้วก็มีฟิลโฟเดนมอร์แกนโรเจอร์เป็นตัวเลือกหน้าเป้ายังเป็นแฮร์รี่เคนครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับลัตเวียนัดแรกบุกชนะอันดอร่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับเปาโลนิโคลาโตกุนซือชาวอิตาเลียนครับก็มีผู้เล่นที่เราอาจจะไม่คุ้นเลยครับเดนิสเมลนิกนี่คุมตรงกลางนะครับขยับมาแนวรุกก็ยานิสอีโคเนียกดิมิทรีเซเรนคอสนะครับกองหน้าเป็นวลาดิสนาฟคูโคสกี้กองหน้าจากแดชอนครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมตามหน้าเสือเนี่ยโอ้อังกฤษต้องยิงไปสี่ไปห้านู่นเลยนะครับเอาง่ายๆเล่นในเวมบลีย์พี่เจิดมองว่ายังไงลัตเวียเนี่ยก็ดูอ่อนกว่าแอลเบเนียเยอะนะครับแอลเบเนียยังมีพวกดาวดังเล่นในยุโรปเพียงแต่ว่าลัตเวียเนี่ยเป็นทีมแจกแต้มอย่างแท้จริงแล้วก็แม่ดูแล้วถ้าเกมนี้โทมัสทูเคิลมีสลับตัวผู้เล่นลงมาบ้างก็คงอยากจะโชว์ฟอร์มต่อหน้าทูเคิลแล้วก็แฟนบอลในเวมบลีย์นะครับดูแล้วพี่เจิดมองว่าห้าประตูจะไปถึงได้นะครับดูแล้วเหนือกว่าเยอะมากนะครับห้าประตูเนี่ยน่าจะไปถึงได้ครับให้เชียร์ทีมชาติอังกฤษเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย